ถ้าพูดว่าขอถอนเจตนา ที่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนทั้งคนและสัตว์ แต่ยังแพ้อารมณ์กาม จนบางครั้งต้องช่วยตัวเอง แบบนี้ถือว่าผิดวาจาไหมครับ
ถ้าเราไม่ได้เป็นพระนะ ถ้าเราเป็นฆราวาสเนี่ยเราก็รักษาให้มันพอเหมาะสมในทางของฆราวาสได้ แต่พวกนี้เป็นพวกมีนิสัย จะเข้าใจว่าตัวเองเป็นพระอยู่เรื่อย <laughs> มีนิสัยเป็นพระหรือเปล่าวะ นะตอนนี้นะ เราเห็นตัวบีบคั้นตัวนี้ยิ่งดี มันยิ่งรำคาญมันยิ่งทุกข์ มันยิ่งเห็นโทษชัดตอนนี้นะ ทำไมมันเวียนมาอีกแล้วมันเวียนมาอีกแล้วสิ่งที่จะช่วยเราได้ดีที่สุดเลยคือสติสมาธิปัญญาที่จะเกื้อกูลนะตอนนี้นะ สติสมาธิปัญญาที่เห็นโทษของความบีบคั้นที่มันเล่าร้อนอยู่ แล้วมัน เรียกว่ามันนายอ่ะมันหมดอาลัยหมดอาวรณ์ที่จะยินดีพอใจ กับสิ่งที่มันหลอกลวงเรา นะ ถ้าเราได้เห็นความจริงนะ เราหลง นิดเดียวเอง แค่นิดเดียวเองนะ แต่ขอให้เรามีสติก่อน มีสติมีสมาธิมีฐานของความตั้งมั่นก่อนเราถึงจะเห็นความจริง เราถึงจะมานั่งคำมันทีหลังนะ แต่ตอนที่เรายังไม่เห็นความจริงเนี่ยมันจะบีบคั้นและทุกข์กับ ราคะตัณหาเนี่ยโอ้ย นะจะทุกข์กับมันมาก นะจริงแล้วมันแค่นิดเดียว นะขอให้สติมีกำลังเถอะ นะ เมื่อสติเกื้อกูลสมาธิสมาธิเกื้อกูลปัญญาพอแทงตลอดในคนแล้วเนี่ย อ๋อทิ้งเลยรู้เลยมันหลอกลวงเรามานาน นะมันจะรู้ได้เลยนะ